อัปเดตราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้วันศุกร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวขึ้นมาในครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาท ถือว่าราคาทองช่วงนี้ก็ปรับตัวอยู่ในช่วงแคบๆ ไม่มากไม่หวือหวามากเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท มาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท มาต่อที่ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์กันบ้าง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทองสองบาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่ามากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทก็อาจเป็นได้ ทางที่ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็ไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ